สวัสดีค่ะ นี่คือ Highlander นะคะ สองประตูนะคะ รถสวยงามมากนะคะ อ่า ป้ายทะเบียนอะไรคะ อ๋อ เห็นป้าสวยงาม ป้าไหนนะ ให้ดูชัดๆดิ โอ้ เห็นป้ายทะเบียนแล้วใช่ไหมคะ อ่า คันนี้กว่าเราจะทำสำเร็จส่งมอบได้นะคะ องค์หญิงดูแลทุกวันนะคะ ขัดเข้าขัดออกนะคะ เดี๋ยวเช็ดแล้วเช็ดอีกนะคะ เราก็จะเดินส่งลูกค้าเรานะคะ ใครที่อาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ ที่มีคือเงินออกรถน้อยนะคะ ที่ไม่อยากจะใช้เงินเยอะ ไม่อยากจะมีคนทำยุ่งยากนะคะ อันนี้เราทำได้จริงนะคะ เราไม่ได้โม้นะคะ มีลูกค้านะคะ เป็นตัวอย่างมากมายนะคะ ที่เราได้อ่าคอยช่วยเหลือแนะนำลูกค้าจนลูกค้าได้รถนะคะ ของเราขององค์หญิงเนี่ยนะคะ ออกรถได้จริงนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยจริงนะคะ อาชีพที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรืออย่างเช่นอาชีพรับเหมาอะไรเงี้ย เราก็สามารถออกรถได้ในแค่หลักหมื่นนะคะ แถมคนค้ำไม่มีด้วยนะ สุดยอดไหม คนค้ำก็ไม่มีนะคะ ดาวก็แค่หลักหมื่นนะคะ ไม่ต้องเยอะมากมายนะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถได้รถไปใช้ ได้ได้รถไปใช้จริงๆนะคะ เราไม่ได้เราไม่ได้เคลมนะคะว่าเคลมแบบโอเวอร์ว่าเฮ้ยเราทำได้ แต่จริงๆเราทำได้จริงๆเนาะ เรามีลูกค้าตัวอย่างมากมายนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณรัฐคุณเชนด้วยนะคะ ลูกค้าน่ารักมากให้ความร่วมมือดี เป็นไงคะ เชื่อฝีมือหญิงหรือยังว่าผ่านง่ายไม่ต้องค้ำแล้วก็ได้รถตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ด่วนนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันรอบหน้านะคะ